สมาธิ นั่งภาวนาอย่างน้อยวันละครั้งถ้ามากกว่านั้นยิ่งประเสริฐ ตอนนี้เมื่อเราตั้งใจที่จะรักษาศีลห้าเจตนาตั้งใจเต็มร้อย ตั้งใจ ตอนนี้พอ สติเรายังไม่ชำนาญหัดใหม่ๆที่ว่าเหมือนเราขี่จักรยานใหม่ๆนะศีลยังกระดำกระด่างเนี่ยเราตั้งใจเลยว่าจะไม่ฆ่าสัตว์ มันเคยอ่ะไม่เคยตั้งใจว่าไว้ก่อนนะพอยุงกัดจี๊ดปังตบเลย บางคนไม่เข้าใจตรงนี้ถ้าไม่แก้ตรงนี้ก็จะโอ้ยรักษาไม่ได้อีกแล้วศีลเสียไปแล้วจบเลย ถ้ายุงกัดจี๊ดตบปังไปเนี่ยถามว่าศีลขาดไหม ศีลไม่ขาดนะ แต่ศีลด่างพร้อยละเพราะไม่ได้เจตนา ต่อศีลเดียวนั้นตั้งเจตนาเดี๋ยวนั้นเลยต่อไปเราจะระวังไม่ตบเขา มดตัวเล็กๆมันกัด แต่ถ้ายุงกัดแล้วจ้องตบเปรี้ยงงั้นไม่ต้องต่อนั่นเจตนาฆ่าเลยกลัวจะบินหนีแล้วจ้องแล้วเปรี้ยไปงั้นอันนั้นไม่ต้องต่อแล้วเพราะเจตนาฆ่าโดยตรงแต่ถ้าจี้แล้วปังไปเนี่ยเราเผลอสติแล้วถ้าคนตั้งใจจริงๆที่จะไม่ฆ่าไม่ตบยุงเนี่ยพอตบปั้งไปเนี่ยจะร้องอู้หูแล้วอู้หูเผลอตบยุงเข้าไปแล้ว เผลอตบยุงนะแต่ถ้าไม่อธิบายละเอียดก็จะว่าโอ้ศีลห้าเสียแล้วรักษาไม่ได้ แต่ศีลห้าไม่เสียเพียงแต่ด่างพร้อยให้ตั้งสติต่อศีลเดียวนั้นต่อไปเราจะระวังไม่ไม่ไม่ตบเขามดตัวเล็กๆมันกัด กัดแล้วเจ็บอ่ะหยิบเน้นซะหน่อยตัวมันเล็กถ้าไม่เน้นมันจะไม่ติดมือเอามาดูที่เละเลยอ้าวเอาอีกแล้ว อ้าวเอาอีกแล้วศีลเสียอีกแล้ว ศีลเสียตอนนี้ท้ายที่สุดก็เหมือนยุงนั่นแหละ เราก็ต่อศีลเดียวนั่นเลยเพราะตอนนั้นสติเราเพิ่งหัดใหม่อะ ต่อไปเราจะระวัง ไม่ทำให้เขาตาย นี่การรักษาศีลการปฏิบัติธรรมต้องหมายถึงไปภาวนาด้วยต้องทำทำสมาธิอย่างน้อยวันละครั้ง ถ้าเราตั้งใจจริงส่วนใหญ่แล้วไม่เกินเดือน ไม่เกินเดือนจะได้เป็นมนุษย์ จะได้เป็นมนุษย์พอ ยุงกัดจี๊ดเนี่ยสติมันบอกก่อนเลยศีลบอกก่อนเลยเราก็เลยเลยไม่ได้ไปตบเพราะสติเราตั้งได้ ยุงกัดจี๊ดก็บอกศีลอีกเหรอ มีโยม อยู่ไม่ข้าราชการเก่าเขาก็เสียณในจังหวัดตรัง ก็ ก็สอนที่แรกก็ไม่เอาสอนให้ฝึกภาวนารักษาศีลมาตอนนี้เดี๋ยวนี้เขาได้เป็นมนุษย์ละ เขารักษาศีลเมื่อก่อนจะมานี่ก็มาเยี่ยมขับรถจากจังหวัดตรังมา อายุก็มากแล้วข้าราชการเกษียณ ท้ายที่สุดแล้วแกบอกแกไปวัด ยุงกัด แกเป่าพูดออกไปเลย เพราะคนที่เห็นหัวเราะ ขำว่าเป่ายุงไม่ตบยุงนั่นนะ ก็บอกว่าอย่าไปอย่าไปนั่นคนนะสงสารเขาเพราะเขายังไม่รู้คุณค่าของศีลห้าเขายังไม่รู้คุณค่าอย่าไปไปอย่าไปโกรธไปอะไรเขาเราตั้งใจเรารู้แล้วเนี่ยถ้าเราศีลห้าบริสุทธิ์เรารู้ในตัวเองแล้วว่า คุณค่าของศีลห้า มหากุศลของศีลห้าเนี่ยเรารู้ด้วยตัวเองเราระดับไหนเรามีความร่มเย็นระดับไหนเราไม่ใช่คนเราเป็นมนุษย์ โลกศิษย์หลวงตาชาวใต้นี่ก็เริ่มมีขึ้นคิดว่าไม่ต่ำร้อยที่ว่าทั้งที่บางคนก็ทั้งสามีภรรยา และกิจการทำอะไรเนี่ย มันเป็นว่าเทวดาช่วยเหลือก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นทันตาเห็น จริงๆไม่ได้ปรารถนาบางคนกิจการล่ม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 แต่มาปฏิบัติจริงเข้ากลับฟื้นก็มีหลายๆคนอยู่ อันนี้ก็ขอพูดแค่นั้นเรื่องเรื่องอย่างนั้น นี่ท้ายที่สุดแล้ว ศีลห้าเนี่ยเมื่อเราตั้งใจรักษาพอเป็นศีลห้าที่เราเป็นปกติอ่ะ มันก็เรียกว่าเราได้เป็นมนุษย์เราได้เป็นมนุษย์เป็นมหากุศล ไม่ได้ยากแต่เราต้องตั้งใจจริงขึ้นต้นไม่ได้มัธยมไม่ได้ปริญญาจะไปยังไง ตรงนี้เราสำคัญมาก ให้ตั้งใจจริงตั้งใจปฏิบัติรักษาศีลไม่ได้ยาก ทั้งข้อสี่ก็เหมือนกันถ้าข้อสี่ด่าลูกด่าหลานมันก็ไม่ได้ผิดอะไรแม้แต่ข้อหกยังไม่ผิดเลยนี่เราเอาเจตนาเป็นใหญ่เช่นว่าเราอยู่อยู่เนี่ยอยู่วัดป่าบ้านค้อเนี่ยอยู่ในเขตหมู่บ้านใกล้ๆเนี่ย ลูกสาวจะไปเที่ยว ในในในอุดรเนี่ย ท้ายสุดห้ามลูกยังไงยังไงลูกก็ไม่ก็จะไปให้ได้ เลยโกหกเลยบอกเออเขาจะไปเลยลูกเอ้ยนนที่นนเขาดักข่มขืนดักฉุดกันเป็นประจำเลย ลูกเลยกลัวไม่ไปนะก็เพื่อช่วยลูกฉะนั้นพ่อแม่ดุลูกด่าปู่ย่าตายายดุหลานด่าหลานเจตนาเพื่อเพื่อช่วยให้ลูกหลานเป็นคนดีไม่ผิดฉะนั้นมันจึงไม่ได้ยากอะไร ไม่ได้ยากอะไรในการรักษาศีลห้า เมื่อเรา รักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์แล้วสมาธิ เนี่ยเรื่องสมาธิเนี่ยเป็นอภิมหากุศล เป็นอภิมหากุศล ศีลห้าศีลศีลทุกศีลนะบุญเกิดจากการบริจาคทานมหาบุญเกิดจากการรักษาศีลมหาแปลว่าใหญ่ มหาแปลว่าใหญ่ แม่น้ำโขงแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำ ตาปีที่สุราษฎร์ ก็ว่ามันน้ำมากแล้วเอาน้ำทั้งหมด ในสี่ประเทศพม่าไทยลาวเขมรมารวมกัน ก็ยังไม่เท่า ยังไม่เท่ามหาสมุทร ฉะนั้นบุญต่างๆที่ว่าทานเนี่ยแต่ไม่ใช่ทานไม่สำคัญบางคนงั้นก็ไม่ต้องทำทานทานก็เป็นตัวหนุนเบื้องต้นอยู่แล้ว เรียกว่าอนุบาลเบื้องต้นเลยล่ะเป็นบำรุงพระศาสนาอันนี้ก็สำคัญ ถ้าเราปฏิบัติไปถูกต้องถึงขั้นทำสมาธิสมาธิเป็นอภิมหากุศล ศีลเพียงแต่รักษาปากกับกายไม่ให้บาปไม่ให้ผิด เราตั้งใจรักษาศีลใจเป็นมนุษย์ตั้งใจเจตนารักษาศีลพอรักษาศีลบริสุทธิ์แต่ปากก็ไม่บาปกายก็ไม่บาปแต่จิตล่ะ ความโกรธความโลภความหลงนั่นของจิตของใจจะต้องแก้ด้วย จิตตภาวนาต้องแก้ด้วยภาวนาฉะนั้นการปฏิบัติธรรมต้องครบองค์คือศีลสมาธิปัญญาตามสถานะ ตามสถานะของ นั้นๆคือพระก็ต้องปฏิบัติแบบพระ ชีแบบชีเณรแบบเณร ฆราวาสผู้ครองเรือนก็สถานะของผู้ครองเรือน คือผู้ครองเรือนก็ยังครองเรือนอยู่ก็ศีลห้า ศีลห้าเป็นของฆราวาสผู้ครองเรือน ไม่ต้องเคร่งมาก ไม่ต้องเคร่งมากแต่ถ้ามาบวชนี่ก็เคร่งในศีลแปดเคร่งในพระแต่ถ้าเราฆราวาสผู้ครองเรือนก็ไม่ได้เคร่งมาก ทำอาชีพอะไรใดที่ปกติทำหน้าที่ไม่เหมือนเดิม แต่เราเพิ่มขึ้นมา รักษาศีลภาวนาขึ้นมา บุญไม่ได้อยู่ที่วัด บุญไม่ได้อยู่ที่บ้านบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่มีเวลาไปวัดเลย นึกว่าบุญมันอยู่ที่วัด ที่จริงบุญอยู่ทุกที่ที่เราทำบุญ บุญอยู่ทุกที่อยู่ที่บ้าน เราก่อนนอนเรากลับพระสวดมนต์พอประมาณ ท้ายที่สุดทำสมาธิสักช่วงหนึ่งอาจจะเป็นสิบนาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็ตามแต่ที่โอกาสให้แต่ไม่ควรเว้น เราก็ได้บุญทุกวัน ได้บุญทุกวันอยู่กับบ้านก็ได้บุญบางคนมาวัดมาเอาบาปซ้ำ ยังมีที่ทุนโนก็มีเหมือนกันสุราษฎร์ก็มีมาเห็นเราชอบใจหิ้วไปเลยไม่ขอ ที่มาติพระติชีติเนนไม่รู้ละมาเอาบาปไปก็มี ถ้าเราเขาแม่ปัญญามาตีกรอบให้ให้ให้ละเอียดก็บางคนก็มาวัดกับแทนที่จะได้บุญแต่ญาติโยมที่มาเนี่ยก็คงจะก็คิดว่าทุกคนได้บุญทุกคนแหละเพราะตั้งใจกันมาแล้วการอีสานเนี่ยฝึกมาเรียบร้อยดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนมาเป็นร้อยๆปีก็เรียบร้อยดี แต่บางที่บางทางบางคนมาวัดกันแทนที่จะได้บุญได้บาปก็มีฉะนั้นบุญไม่ได้อยู่ที่วัด เรามาที่วัดนี่ใส่บาตรที่บ้านก็มาใส่บาตรที่วัดเนี่ยอานิสงส์เท่ากันนั่นแหละ แต่ถ้าเรามาที่วัดเราจะได้เพิ่มถ้าวัดนั้นเป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม เราจะมีโอกาสได้พบเพื่อนปฏิบัติธรรมด้วยกันได้แลกเปลี่ยนความรู้เรามีโอกาสที่จะได้ความธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เพิ่มเติมบารมีบุญเราเพิ่มมากขึ้นไปอีกฉะนั้น การปฏิบัติธรรมของผู้ครองเรือนเนี่ยหน้าที่การงานของใครมีอย่างไรก็ทำให้ดีที่สุด น่าทำไปหน้าเหมือนเดิมแต่เพียงแต่เราเพิ่มเป็นพุทธแท้ขึ้นให้ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ปฏิบัติธรรมถึงขั้นศีลถึงขั้นภาวนาก็ยังเป็นพุทธเปลือกๆอยู่ ยังเป็นพุทธเปลือกๆอยู่ถ้าเรารับศีลแล้วเราไม่รักษาก็ได้แต่ศีลประเพณี ไม่ได้อานิสงส์อะไรเหมือนขอน้ำดื่มแล้วแต่ไม่ดื่ม ตอนนี้เมื่อเราภาวนาเนี่ยสมาธิภาวนาเนี่ย มันมีอีกละ บางคนเนี่ยทำสมาธิ มัน บางครั้งสมาธิมันก็ไม่เที่ยงบางครั้งก็จิตสงบบางครั้งก็ไม่สงบหัดใหม่ๆยิ่งแล้วเลย แล้วเลยใหม่ๆนี่ไม่มีใครหรอกนั่งปุ๊บสงบปั๊บพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกองค์หลวงตาเองใช้เวลาตั้งปีกว่าจิตถึงได้เป็นสมาธิ แต่ก็จะทำเขาจะเข้าใจผิดพอเราภาวนาเนี่ยอภิมหากุศลเราภาวนาเนี่ยจะเป็นสิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็ตามแต่ บางครั้งโดยเฉพาะหัดใหม่ๆเนี่ยสำคัญมากๆเลยฝึกใหม่ๆฝึกใหม่ๆเอาลองหลวงตาใครไปหาที่วัดเดี๋ยวนี้พูดถึงเรื่องภาวนาใจสอนภาวนาครั้งแรกไม่สอน พอครั้งที่สองบางคนครั้งที่สามถึงจะสอนพอสอนให้แล้วเอาไปลอง เอาไปลองภาวนามีโยมคนหนึ่งอยู่ตลาดไปหาที่วัดก็บอกกราบพระสวดมนต์ทุกวันก็เลยเอ้าถือโอกาสสอนภาวนาให้พอได้สักเจ็ดวันถือโอกาสไปซื้อของที่ร้านนั้นโยมเป็นไงภาวนาโอ้ยลองแล้วจิตไม่สงบทำไม่ได้เลิกเลยตั้งแต่นั้นมาเลยไม่สอนใครง่ายก็ให้ดูจิตว่าศรัทธาจริงๆทำจริงซะก่อนถึงค่อยสอน ตอนนี้มันมีความเข้าใจผิดอีกละ เข้าใจผิดคือภาวนาเนี่ยพอจิตไม่สงบโอ้ไม่ได้อะไรก็ท้อแท้ ท้อแท้ เราทำทานเนี่ยบริจาคเงินพันเงินหมื่นบางคนเบิกเงินบริจาคเป็นแสน ที่จริงบางคนเนี่ยถ้ายังไม่ปฏิบัติธรรมจนดวงตาเห็นธรรมก็ยังไม่เห็นบุญแต่ศรัทธาเชื่อ เชื่อว่าได้บุญจึงได้ทำทานจึงได้บริจาค นั้นเชื่อไหมว่ารักษาศีลศีลห้าเนี่ยเป็นมหากุศลถ้าตายกำลังศีลห้าบริสุทธิ์อย่างน้อยเกิดเป็นคน ถึงจะทำบาปตายกำลังศีลห้าบริสุทธิ์อย่างน้อยเกิดเป็นคน ถ้าเรามีศรัทธาตรงนี้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ทำไมเราจะปฏิบัติไม่ได้ นี่มาภาวนาแล้ว จิตไม่สงบ โอ้ยจิตไม่สงบทำไม่ได้ ทำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้แล้วเลิกเลยนั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างน่าเสียดาย ภาวนาทุกครั้งทำสมาธิจะบทไหนก็ได้บทคำสอนมีเยอะแยะคือหลายๆอย่างบทภาวนานั้นมาอธิบายตรงนี้ เราตั้งใจภาวนาปฏิบัติธรรม เพื่อบูชาคุณพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปรารถนาคือความหมดทุกข์คือความพ้นทุกข์เป็นการรักษาพระศาสนาเราตั้งเจตนาเป็นสมาธิแบบนั้น เรานั่งไปขนาดสิบนาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็ตามแต่ จิตไม่สงบแม้แต่นิดเดียวให้เชื่อหลวงตาเลยอภิมหากุศลเกิดที่ใจทุกครั้ง เกิดทุกครั้ง เกิดทุกครั้ง บางเราเราเรียนหนังสือเนี่ยเราเรียนหนังสือ มันจะสอบได้เป็นขั้นเป็นตอนปีนึงก็สอบได้ ภาวนาป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บไม่ได้สมาธิเลิกแล้วเนี่ยมันก็น่าเสียดายเป็นความเข้าใจผิดอันนี้ขอที่ให้ทำความเข้าใจไว้ด้วย ทุกครั้งที่เราภาวนาถึงแม้จิตไม่สงบอภิมหากุศลเกิดที่ใจทุกครั้ง ให้มั่นใจเลยว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยเมื่อเราขับรถบางคนขับมาจากบ้าน หลวงตาขับนั่งรถทัวร์มาจากสุราษฎร์ มาชั่วโมงนั้นก็ถึงวัดป่าบ้านค้อมาไรจะว่าไม่ถึงไม่ถึงมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อยๆป่าบ้านค้อมีก็ต้องถึงป่าบ้านค้อ เราปฏิบัติธรรม ด่านแรกคือสมาธิที่แรกเรานั่งภาวนาจิตไม่สงบ ถ้านั่งไปนั่งไปกำลังพอแล้วจิตก็จะเป็นสมาธิอย่างแน่นอนบางคนก็ไม่ถึงเดือนบางคนก็ไวกว่านั้นบางคนก็เป็นปีเอาแน่นอนไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่เราปฏิบัติธรรมเราภาวนาอภิมหากุศลเกิดที่ใจทุกครั้งอย่ากังวล สูตรการปฏิบัติธรรมของหลวงตาเต็มที่สบายสบาย เต็มที่สบายสบายหมายความว่ายังไง แต่ต้องให้ให้ดีให้ชอบไปตรงและเต็มที่ตามสถานะ สบายสบายไม่ว่าการสร้างวัดหลวงตาก็จะทำเต็มที่แต่สบายสบาย ปฏิบัติธรรมก็เต็มที่ สบายสบายหมายความว่าเราทำเต็มที่แล้วผลออกมาเท่าไหร่เราพอใจ เราพอใจ มาพอใจในผลที่เราทำเต็มที่แล้วและการปฏิบัติเหยาะๆแยะค่อยๆนี่ไม่ใช่ ต้องจริงการปฏิบัติธรรมถ้าขาดความจริงเหมือนกันก็ช้าแล้วก็ยากที่จะไปได้เพราะหมู่มารกิเลสมันเยอะที่จะมาขวางกลางกั้น